สำหรับชาว แอล จี บี ที คิว ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกันนะครับ มันจะมีความต่างกับการที่ท่านจดทะเบียนสมรสกับไม่จด พอจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยทรัพย์สินรายได้รายได้ที่มาได้มาหลังจากจดทะเบียนสมรส มันเป็นสินสมรสก็คือต่างฝ่ายต่างมีคนละครึ่งทันที แต่ท่านที่ยังไม่จดทะเบียนสมรส มันยังคงเป็นของใครของมันอยู่นะครับ รายได้ของใครของมัน เว้นแต่ ท่านได้ร่วมกันทำมาหากินท่านประกอบกิจการร่วมกัน อันนั้นมีอีกหลากหลายกรณีเลย ถ้าใครมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน ที่จะได้มาหลังจากอยู่กินกัน ผมว่าจดทะเบียนสมรสดีกว่า และถ้าเกิดสนใจจะจดทะเบียนสมรสจริง ๆ มันจะมีประเด็นอีกหลากหลายที่อยากให้ท่านรู้และวางแผนไปพร้อมๆกันนะครับ จดนั่นแหละดีแล้วครับ ความรักท่านจะได้สมบูรณ์ แต่ท่านต้องรู้ในเรื่องของการบริหารทรัพย์สินและอื่นๆอีกพอสมควร แล้วพบกันใน อี พี หน้าครับ